พระสีวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภมหาลาภผู้ใดบูชาสวดภาวนาหรือรับฟังบทสวดนี้จะมีโชคลาภมหาลาภความมั่งมีเพิ่มขึ้นหลายร้อยหลายพันเท่าทวีคูณมีกินมีใช้ไม่มีหมด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม ชิมพลีจะมหานามังสัพพะลาภังภวิสติเทรัสสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะ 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 ชิมพลีจะมหานามังสัพพะลาภังภวิสติเทรัสสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะยังยังปุริโสวาอิทธิวาทูเรหิวาสมีเปหิวาเทรัสสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะ ยังยังปุริโสวาอิทธิวาทูเรหิวาสมีเปหิวาเทรัสสานุภาเวนะสทาโหนติปิยังมะมะ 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 ยังยังปุริโสวาอิทธิวาทูเรหิวาสมีเปหิวาเทรัสสานุภาเวนะสัทธาโหนติปิยังมะมะ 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 ฉิมพลีจะมหาเถโรโสระโหปัจจยาทิมหิเชยะลาโภมหาลาโภสัพพะลาภาภวันตุสัพพทา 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 ฉิมพลีจะมหาเถโรโสระโหปัจจยาทิมหิเชยยะลาโภมหาลาโภสัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพลีจะมหาเถโรโสระโหปัจจยาทิมหิเชยยะลาโภมหาลาโภสัพพะลาภาภวันตุสัพพทา ฉิมพลีจะมหาเถโรโสระโหปัจจยาทิมหิเชยยะลาโภมหาลาโภสัพพะลาภาภวันตุสัพพทาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิตติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหา ทิติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหาทิติทะภะเวราชาปิยาจะคระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหา ชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาชิมพลีจะมหาเถโรจักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทา ฉิมพลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาฉิมพลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาฉิมพลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาฉิมพลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทาฉิมพลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิสัพพทา ฉิมพลีจะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิมหาลาภังกโรนตุเมลาเพนะอุตโมโหติสัพพะลาภะภวันตุสัพพทา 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 ฉิมพลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิมหาลาภังกโรนตุเมลาเพนะอุตตโมโหติสัพพะลาภะภวันตุสัพพทา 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 ชิมพลีจะมหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังกโรนตุเม ลาเพนะอุตโมโหติ สัพพะลาภะภวันตุ สัพพทา ชิมพลีจะมหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังกโรนตุเม ลาเพนะอุตโมโหติ สัพพะลาภะภวันตุ สัพพทา ชิมพลีจะมหานามัง อินทาพมมาจะปูชิตัง สัพพะลาภังประสิทธิเม เอรัสสานุภาเวนะ สัทธาสุขี ปิยังมะมะ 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 ชิมพลีจะมหานามัง อินทาพมมาจะปูชิตัง สัพพะลาภังประสิทธิเม เอรัสสานุภาเวนะ สัทธาสุขี ปิยังมะมะ